สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกๆ ท่าน มื้อนี้กะเอาเจ้าบุญรอด ขึ้นที่เก่าที่เดิมครับผม แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนกนำกันครับผม นี่ครับอาจารย์ ต้นเก่าครับผม ที่เดิม ใช้เวลา 10 นาทีครับผม เขาเหยียบอย่างเร็วเลย เดี๋ยวเอานกลงมาเบิ่งครับ นี่ครับผม มาเกาะตรงเสาโทรศัพท์ 10 นาทีครับผม โดดเหยียบเลย เหยียบชานนอกครับผม โดดลงมาจากเสาโทรศัพท์ก็มาเหยียบชานนอกเลยครับ ทายทาตะแคงทีเด้อ
อุ๊ย จานหัวแตก
ฮะ
หัวแตก
โดนเหล็กฟาดติ
มันโดนนานแล้วนะ
โอ้ <coughs> นกเอ้ย
โดนนาน
นกปล่อยมาหรือเปล่าเนาะ
นกหลุด หลุดหรือปล่อย
นกตัวนี้ <coughs> นกหลุดมาหรือเปล่าครับอาจารย์ นกไผหลุดมาเนาะครับนี่
กลางปีกนะ
นกไผหลุดมาเนาะครับ พี่น้องเอ้ย หัวแตกเบิด โอ้ เสียนสอ เสียนสอเต็มครับผม เบิ้งหัวครับอาจารย์ เพิ่งออกจากกรงมานี่
ชุดโกงหักมาหรือเปล่า
นกต่อไผน้อครับน้อนี่หลุดมานี่
ว่าเป็นนกต่อจำเลย
ขาสวยครับผม ขาสั่น แจ๋วเลยขานี่ เบิ้งหัวครับหัว เอาขึ้นหมองเก้าครับผม ตอนนี้ก็มีนก <coughs> หนึ่งกุกขันอยู่ตรงนี้ครับ นี่เขามาอีกหลายตัวอยู่ นี่มารุ่นตัวที่สองครับผม แต้มสอง เจอบุญรอดเก็บแล้ว นี่แหละที่เก่า ที่เก่าที่เดิม โอเค เดี๋ยว โอเคครับผม หลังจากที่เอาบุญรอดขึ้นไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครับผม ปล่อยทิ้งเลยครับผม เพราะว่า มาวานแห อยู่บ่อครับผม เอาปลาออกจากสาครับ ก็เลยปล่อยบุญรอดทิ้งไว้ ตอนนี้บุญรอดก็จับเฉลยได้หนึ่งตัวครับผม น่าจะติดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ไปเบิ่งก่อนว่าเป็นนกอีหยัง ครับผม นี่ครับผม แต้มที่สองของเจ้าบุญรอดครับผม ของวันที่18ครับอาจารย์ แต้มที่สองครับผม เดี๋ยวเอา ลงมาเบิ่งครับว่า เป็นจังได สวยงามบ่นกตัวนี้ เดี๋ยวเอานกลงมาเบิ่งครับผม นี่ครับผม เฉลยตัวที่สองของเจ้าบุญรอดครับอาจารย์ นี่ครับผม เฉลยตัวที่สองของเจ้าบุญรอดครับอาจารย์ โอ้โหกุ๊กกุ๊ก โอเคครับผม เก็บนกก่อนครับอาจารย์ เอาไว้ทำนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยว จะเอาเจ้าบุญรอดขึ้นทิ้งไว้ครับผม เพราะว่าต้อง เอาปลาออกจากสาครับผม โอเคครับผม นี่ครับผม ผลงานของมือนี่ มาต่อนก ได้สองแต้มครับผม แล้วก็ มาหว่านแห นี่ครับผลงานมือนี้ ตัวนี้อยู่ประมาณ เกือบ6 โลครับ6 โล ประมาณ6 โล ส่วนเจ้าบุญรอดกะพูดแล้วครับผม เจ้าบุญรอดกะอยู่ที่เดิมครับผม เบิดมือฮอดค่ำมือนี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม